สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆในการที่จะต้มกระเจี๊ยบยังไงไม่ให้มียางเหนียวๆหรือว่าไม่มีเมือกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเมือกของกระเจี๊ยบเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ที่จะช่วยเคลือบกระเพาะไม่ให้เราเป็นโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนนั่นเอง แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบเมือกนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆในการที่จะทำให้กระเจี๊ยบไม่มีเมือกมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำกระเจี๊ยบมาล้างทำความสะอาดซะก่อนนะคะ ในการที่เราล้างกระเจี๊ยบนะยังไม่ต้องหั่นเขานะคะ ให้ล้างทั้งฝักแบบนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราหั่นเขาก่อนที่จะนำมาล้างนะคะ ยางเขาจะยิ่งออกมานั่นเองค่ะ เราก็จะแช่ล้างไว้แบบนี้เลยสัก 10-15 นาที ใครจะแช่ด้วยเกลือกับเบกกิ้งโซดาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ พอครบเวลานะคะ เราก็นำขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกระเจี๊ยบมาตัดหัวแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นฝักยาวๆ เราจะแบ่งครึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่เป็นฝักสั้นๆ ก็จะต้มลงไปทั้งฝักเล็กๆ แบบนั้นเลยก็ได้ นี่นะคะเราก็จะเห็นนะว่าเวลาที่เราตัดออกมันก็จะมียางออกมาแบบนี้ค่ะ สำหรับกระเจี๊ยบนะคะ เขาจะถือว่าเป็นพืชที่มีสมุนไพรทางยาด้วยนะคะ จะช่วยรักษาอาการแผลในกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน แล้วเขาเป็นพืชที่มีเส้นใยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถควบคุมน้ำตาล ควบคุมความดัน ควบคุมไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นกระเจี๊ยบเนี่ยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แต่หลายๆคนน่ะไม่ชอบทาน เพราะว่าเวลาทานแล้วมันมีเมือกเมือกลื่นๆนะคะ ก็ให้เราใช้วิธีนี้รับรองว่ากระเจี๊ยบของเราจะไม่มีเมือกลื่นๆแน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เราจะต้องให้น้ำเดือดก่อนถึงจะใส่กระเจี๊ยบลงไปลวกนั่นเองค่ะ พอดูว่าน้ำเดือดนะคะ เราก็นำกระเจี๊ยบลงต้มได้เลยค่ะ และสำหรับเคล็ดลับที่จะทำให้กระเจี๊ยบของเราไม่มียางเหนียวๆหรือไม่มีเมือก นั่นก็คือมะขามเปียกนั่นเองค่ะ เราก็จะแบ่งมะขามเปียกออกมาเป็นปั้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ มะขามเปียกเนี่ยนะจะเป็นตัวที่ทำให้กระเจี๊ยบเขียวของเราไม่มียางนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าใครที่ไม่มีมะขามเปียกสามารถใช้เป็นมะนาวแทนได้นะคะ เราก็จะต้มแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆประมาณ 5 นาทีค่ะ สำหรับกระเจี๊ยบนะคะ ถ้าหากว่าเราต้มด้วยวิธีนี้นะ ก็จะไม่มียางไม่มีเมือกมาให้เรากวนใจแน่นอนนะคะ ซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกค่ะ มีประโยชน์มากๆนะ กระเจี๊ยบเขียว เพราะว่าเขามีฤทธิ์ที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนด้วยนะคะ เราก็จะต้มแบบนี้ต่อไปประมาณ 5 นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมน้ำเย็นนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าแช่เย็นจัดหรือน้ำใส่น้ำแข็งแบบนี้ก็ได้รอไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มกระเจี๊ยบมาครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ก็ให้เราเตรียมปิดไฟได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะนำกระเจี๊ยบไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะได้แล้วค่ะ กระเจี๊ยบเขียวที่ไม่มียางไม่มีเมือกนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับใครก็ตามที่ชอบทานกระเจี๊ยบแบบที่ไม่มียาง ลองทำกันดูนะคะ